ตามาเถอะเมลาเรื่องจริงค่ะคุณนายค่ะเห็นกับตาเลยค่ะ
มามามาลูกหล่ามา
มาอีหลามันฟังหลายหมา
มาเว้าให้แม่มึงฟังดูเนี่ย
มันงามนะ
มันเป็นหยังคือ
แม่มีเรื่องหยังบ่แม่
ตังโอมันเว้าไปทั่ว
แล้วก็ข่อยหุบปากมาได้เจ้าลูกข่อย นี่อีมอนตา ตั้งโอน่ะเขาบอกว่า มึงไปอยู่ในวัดไปเว้ากับผู้สอนร่อนไส้ให้เขาจกให้เขาบายให้เขาหอม มันแม่นคือความเขาว่าบ่ฮะ
มันบ่เป็นความจริงดอกแม่จ้า
มันแม่นบ่อีหลาเอาความจริงมันฟังไปเลย
ว่าเป็นความจริงเขาสิมาต่อแล้ว
มัน เป็นความจริงดอก
เขาเห็นกับ
ฟังลูกเว้าซะก่อน
ฟังมนตาเว้าก่อนแม่จ้า
เฮ้ยฟังลูกฟังเต้า
แน่แน่
ลูกเต้าก็จับใบบ่ได้
บอกซื่อๆก็ได้
ฟังดูล่ะ
มันต่อยเห็นหนัง
กูห่วงลูกกูเนาะสัวให้ใบน้ำเขาเนี่ย
ป้าบ่ให้เฮ็ดดอกแม่ป้าอยู่นี่บ่ต้องห่วง
แม่จ้า มนตาน่ะก็ไปกับหวานหวานนี่ล่ะแม่
แต่ถ้ามึงเว้ามึงยังกึกกึกกักกักฮะ
เอาก็จะส่งให้ลูกเลยแม่ล่ะเนาะมันก็สั้นตัว
มนตาก็เล่นอยู่กับหวานเนาะหวานเนาะ
มึงอย่ามาเว้า
หวาน
แถมบ่พอนะเขาบอกคนที่มึงเว้านั่นมันเป็นคนทุกข์
เอา
กูที่บอกใส่สมองจำมึงใส่สมองไปนะถ้าคนที่จะมาเป็นลูกเขยกูถ้าบ่รวยฮอด10 ล้าน20 ล้านกูว่าเอา
แม่จ้า
โอ้
มนตาก็แค่
สูงเถอะวะ
หุบปากเจ้านั่นน่ะ
มนตาก็แค่อยากไปงานบวชของพี่ชัยวัฒน์ซื่อ
พี่ชัยวัฒน์
จ้า
มึงบอกว่ามึงบ่ได้เบากับเบา แล้วมึงก็หูจักซื้อเขาฮะ
เอา
มึงว่ามึงหูจักซื้อเขา
ค่อยๆ
อย่ามาตีแล้วมึงบ่ได้เลี้ยงซอยกูได้กูได้เนี่ยเป็นผู้เลี้ยงอ่ะ
อ้าว
อิตาป้าได้เป็นผู้เลี้ยงอ่ะ
แมน
บ้าแล้วไหมเจ้าเป็นผู้เลี้ยงคอยเป็นแม่มัน คอยมีสิทธิ์
แม่เป็นหยัง กูกับมีสิทธิ์คือกัน
เป่าอีแม่แน่ใจแม่ขังในห้องแม่ป้าเด้อ
อย่าให้ลายใจเย็นๆเข้าใจบ่
แม่
ลำยองฟังลูกเว้าสะก่อนเดี๋ยวตัวลูกนี่เยวาน่ะนะ
บ่
แม่นางเอ้ย เพียงลูกไป เดินเล่น ยามกลางเว้นเว้ากับหมู่
ขังมึงไว้เลยมึงอย่ามาบอก
เน่เน่เน่
ค่อยบอกค่อยจ้ะ
โอ้ย
เอา
ลูกบ่แม่นหมาหมู คือสิขังคอกไว้ คือลูกบ่แม่นคน
กะสั่ง กูเสียเนี่ยก็มึงก็ได้เพราะกูเป็นแม่มึง
นี่
ลงโทษหลายเลือนล้นลูกบ่แม่นเป็นสา
กูโบราณโถมึงไหมมันดี
แม่สิปิดกุญแจ ลัดสร้างบ่สงสาร บ้า
แล้วมึงไว้หนากูปะ มึงเห็นหนากูปะเนี่ยฮะหนากูไงซ้ำกระด้งนะมึงเห็นกูวะ
คอยปากคอย
เบากันก็ได้หรอกครับคุณนาย
เป็นสาวนาง ต้องมีเพื่อน สิกักขังจังไดแม่
คำว่ามีเพื่อน กูหมายถึงว่าเพื่อนไม่ยิงกูไม่ได้ให้มึงไปบอกกับสอนรถไฟ
มีป่าซอยคอยดูแล
เฮ็ดปานเจ้าของได้เลี้ยงเนาะมึงนี่ก็ได้
แม่ป้าสองคนไปเลี้ยงนี่
มีป่าซอยคอยดูแล ตักเตือนนางอยู่แล้ว
ใครบอกใครจาก
ลูกขอไว้แม่อย่าทำ น้อแม่เอ๋ย แม่จ๋า ลูกก็อยากแค่อยากไปเที่ยว ไปงานวัดซื่อๆแม่บ่ได้มีอย่างอื่นได้แม่
กูบ่เตะเติมซ้ำก็ถือว่าบุญหัว
จะไปไกล
ข้าทำตัวเป็นคนถูก
เอาไปอีหลานเอาพี่
คบคนจนหาย พวกเศรษฐีกูบ่ว่า
เนี่ย
แต่ขัดไปจังสี่กูสีขังมึงไว้ จาก4 เดือน มนตา
แม่ป้า
กูสิขังมึงดัดสันดาน
เอาสิขังจังได้มันไกลเป็นกาเนาะสู
แม่น
ขังบ่ได้
มันไม่ได้
เป็นผู้เลี้ยง
กาซ้ำ มันเป็นสิทธิ์ของลำยอง
จับไป
มาเนี่ย
เนี่ย
จับไปตั้งไว้
โอ้ย
ขังกุญแจเลยใส่
ลำยอง
ไป
เป็นบ้า
ไม่ได้
คนไว้
ขังมาเลย
เป็นบ้าที่จังเสียวลูก
เอาลูกกุญแจขังมา ขังมาเลย ป้าติเถอะ
ซอยมนตาเนี่ย
ฉันบอกหลายเทียเลยมันบอกป้า
มนตา
บอกมาหลายเทียแล้วเจ้าเป็นคน บ่รับผิดชอบเองถ้าเจ้าเบื้องหลาน คอยจะได้ขังมันไว้ปะ
เอ้าแม่ป้ากับเป้ามาบ้านมาซองตะกอน
มันก็อยู่แต่ม่วน
มันกับมูมันกับหลายอยู่แม่ป้ากันเลยว่าให้มาน้ำกล
เรื่องนี้ให้ป้าลำไพ่เป็นคนรับผิดชอบ ทำคุณบูดค่าโทษ
แม่น
เฝ้าหลานบ่อยไปใส่คอยส่งข้าวส่งน้ำซะเข้าใจบ่
อย่าให้มันหนีไปใส่นะ มือนี่ ลำยองกระเสียสีไป บอล
ลำยอง
หยัง
เจ้าก็เป็นน้องไผ่เอี่ยผู้งามไผ่สารก็เป็นน้องซ้ายเอี่ยเอี่ยว่าอย่าเฮ็ดจังสี่ถอยอยากอายผู้อยากอายคนปล่อยลูกซะ
บ่
มันกำลังเป็นแสเป็นสาว
มันปล่อยไม่ได้หรอกปะขอยืนคำขาด4 เดือนขังมันไว้นี่ผู้ใดเปิดตาย
ป้าคอยส่งข้าวส่งน้ำไปเว้ย
ลำยอง
โอ้ผู้เดียวเลยเรื่อง
เจ็ดถีกเลยละ
ตาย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 บัดนี้ สิขังลูก4 เดือนพะนะ
เป็นจังไดล่ะ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
หลานเฮาเนี่ยเอา
ออกหัวคิดซอยกัน มันขังลูกมันไว้หัน ใส่กุญแจล็อกบักย่างคัก
กุญแจใส่ลูกก็บ่มี
หากุญแจกับบ่มี
คนหาที่เปียงเฮา
แม่ป้าว่า
แม่เอาน้ำ
ไปหาวิธี
ข้างในห้อง
หาวิธีซอยเร็วๆหากุญแจ
ปิดกุญแจบ่ให้ออก ข้างนอกไปบ่ได้ ในห้องได้อย่างวน
เห็นบ่ล่ะ
เหลือใจเด้ บอกกับชายตั้งแต่ต้น สิไปซอยงานบุญ เตรียมศาสตร์มอนสิไปหู เฮ็ดจังใดสิไปได้
คุณตาใจเย็นๆนะลูกหลานแม่ป้าหาแนวไปซอยอยู่
แม่ป้า ซอยมนตาเนี่ย
ใจเย็นๆลูกหลานแม่ป้ากำลังหากุญแจอยู่มนตา
โอ้ใจหลายได้ยืน ป้าลำพาย อย่านิ่ง อยู่
ละ โอ้ยมนตา
หากุญแจไขประตู ทั้งงานบวชหมุนมืออื่นเศร้า สิไปได้บอนจังใด แม่ป้า มาซอยมนตาเนี่ยแม่ป้า
เร็ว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 หาใส่หาใส่
อกในสูง ได้นาง
ใจเย็นๆลูกหลานใจเย็นๆ
คิดเป็นห่วงพี่ชายว่า
เห็น
อายสิจัดงานบุญ ผมเหลืองโกนโลก รู้ตนชาย กับป้านั้น เหลือแห้งเขา แห้งกัน บัดดนกัน บ่ได้
ใจเย็นๆลูกหลานแม่ป้าหาอยู่
แม่ป้า
แม่ป้าหาทางซอยเจ้าอยู่มันตา
ซอยมนตา
ใจเย็นก่อนครับคุณหนู
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกหลาน
เหลือแห้งว่าสิมารู้ ปัจจัยทานงานบวชอาย แม่ขังไว้ได้นางวุ เอ้ย น้อ แม่เอ้
ขอใจดี
ย
ประตูเล็กจ้างอีกตั้งกับอะไร
ซอยมนตาได้แม่ป้าใจเย็นๆลูกหลาน
ใจเย็นๆก่อน
แม่ป้ากำลัง
เฮียนหลังนี้ไปใส่เนาะมิดมีหรือว่าผ้ากันลีนอนสั่นตั้งแต่กี่เนาะ อันมีคนอยู่เฮียนบ่ค่ะ
ไผละนั่นเบ้าอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยแม่ค่ะมาหาอันฝนมีดรับจ้างดอกค่ะ
มาพี่มาพี่
มาทางพี่
มาทางพี่
เจ้ามาหาฝนมีดติ
ค่ะ
เจ้าสะเดาะกุญแจเป็นบ่
สะเดาะกุญแจ อยากสิเว้าให้ฟังค่ะคุณนายค่ะ
ว่าจังไหน
สมัยเต้กี้นี่ เรื่องงัดแงะเฮี้ยนคนนี่คอยนี่ละที่นึงหั่นน่ะ
นี่หนทางแล้วครับคุณนาย
เจ้ามาถือมองแล้ว ไปเอาหลานข่อยออกข่อยสิให้เจ้า ไปสะเดาะเอากุญแจออกเจ้าอยากได้เท่าไหร่ข่อยตายบ่อัน
เมียนเมียน
เอาหลานเจ้าคือซัวแถปิดเจ้าของไว้ในห้องออกบ่ได้
บ่แม่ แม่มันขังโอ้ยข่อยแห้งลิ้นตัวหลานข่อยมา
เร็ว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 
มามา
ไปดูเร็ว
มาสะเดาะกุญแจออกให้ข่อยเนี่ย
เบิ่งอาการก็น่ะ
เบิ่งดู
เป็นจังไดแท้ อุ้ยบ่หันใจแล้วประตู
มาบอกเป็นตาย่านกัน
หลานข่อยสิตายตีกัน
บ่ประตูเอาจังซี่ค่ะ ฉันมีคาถาดี
เอาลองเบิ่งเนี่ยไปยัง
เป็นคาถาสะเดาะกุญแจฉันเรียนมาตั้งแต่พูนหมอเขมิ้นพุ่นน่ะ
ป้าดเป็นตะเก้งแท้เจ้า
ขอเวลาทำสมาธิหน่อยเด้อค่ะ
เอาคือส่งเป็นตาโดนแท้นอบัดนี้
อุปกรณ์หากินก่อนค่ะ
ป้าดอุปกรณ์เจ้า
ส่งคือบ่เดี๋ยวนี้
คือค่ะ นี่ละกินหัวกินหางมาหลายปีย้อนอันนี้ละนี่
เอา
โอ้ม
ไม่คือนี่ซะแล้วคุณนาย มาแล้วมาแล้วคุณนาย มาแล้ว
สาธุเลยหลานออกเลย
เอามันคือหมอผีแต่นอบาดนี่
สาธุแม่
เอา
มาแล้วมาแล้ว น่าเสือ
โอ้อุอะมุมะบุญมั่งสังขยาพร้อมข้าวหลามน้ำ
เอา
ชาบูหมูกระทะข้าวหลามซองของหวาน
เอามันหมอหากินดอกกันเว้าจังสัน
มันเป็นตะคือบ่เดี๋ยวนี้
เออเอาบ่แม่นข่อยหิวข้าวตี
เว้าไปหยังหลายทางกินพุ่น
แจได้แล้วก็
เพียหลานกูอยู่ในเพียหลานกู
หลานคอย
มันก็สิเปิดยากเปิดซ่าแท้ ปัดเตอร์
เปิด
เปิดอยากเห็นมันเปิดจักบาทมันเป็นยังไง ปัดเตอร์
เฮ็ดจังไดบาดเนี่ย
โอ้ ลูกกุญแจเจ้าขาอยู่ใสเปิดออกมานี่เพียง ลองเปิดมันค่ะคุณนายเปิดได้ปะ
ได้อีหลี ได้อีหลี
เป็นจังไดลูกหลาน
เป็นจังไดครับคุณหนู
แม่ป้าแม่ป้าว่าแม่นอีหลาสิขังอยู่ในบุญอีลำยองมันใจไหล
คุณนายค่ะ เงินเด็กค่ะ
ไม่หยันตะบ่ได้
เงินนี่หยัง
ค่อยเอา
ค่าสะดอกกุญแจนะแม่ค่ะ
เงินบ่ทันได้ไปเบิก
ฉันพอได้จี
เขาคือเล่าจังมาเอา
ป้าสะดอกกุญแจเงินเส้นตัวกุญนี่แม่
เส้นไว้
นี่ละลา
ซุ่มเสียทีฉี่ที
ป้าจ๋า สาอยู่บ่ได้เด้
เอาจังสี่คุณนาย กับคุณหนูฟ้าวเอาหมอนเอาศาสตร์ไปห้อมกองบวชเดี๋ยวผมสิเบิงต้นทาง
แม่นไปงานบวชไปงานบวช
ไปหาเอาหมอนเอาศาสตร์เร็วๆ
ให้เพื่อเสียไพศาล กับคุณนายลำยองมา
แม
เขาไป่หาหมอน
มึงสิหายเร็วๆเร็วๆไปหาเอาศาสตร์เอาหมอนแม่ป้าสิพาไป
ป้า
เดี๋ยวผมสิเบิงต้นทางให้
แม่น
ไปงานบวชใช่วัด
พาแม่ป้าเร็ว
แม่ป้าสิพาไปเองไปลูกหลาไป
ครับ
ไขนิทานสำนวนตน แฟนสนใจ อย่าเฝ้าจอง นี่หรือสัวให้คอยชมเริ่มให้สมคำท่านยองลองฟังเรื่องที่แสดง บทกังขาบ่กันแกง สิคอยแต่งแจงสนอง หัวสมองอาจารย์เขียนบ่เปลี่ยนวันให้คนเสอ คอยเสนอสนองทาน ในนิทานในตอง ฟังแล้วจะมาคอยเจอว่า ใครเคยพอดัง นิทาน พี่น้องเอ๋ย ดวงของคอยไปมาลำซ้ำซอยทั้งคอยทั้งยังสั่งมาเป็นเสียงลาง เสียงลางคือสั่งยางดง มวยงงน้ำตาไหลหลัง กำบังหรือบุญยังไม่พอ มีคู่อยู่ไม่นานเลยนอพะเนาพะนอไม่นานก็จากไป ไปสาย สายให้ไปดีนะชายก็ให้อายมีมังน้อมผิดหวังเพื่อเจ้าที่ทนสู้ต่อไป หากบ่ได้ บ่ได้ก็สิอยู่ตามภาษาวาสนาคนจนมันซ้ำพอเพียงนี้ มวยงงน้ำตาไหลหลัง กำบังหรือบุญยังไม่พอ มีคู่อยู่ไม่นานเลยนอพะเนาพะนอไม่นานก็จากไป ไปสาย สายให้ไปดีเด้อชายก็ให้อายมีมังน้อมผิดหวังเพื่อเจ้าสิทนสู้ต่อไป หากบ่ได้ บ่ได้ก็สิอยู่ตามภาษาวาสนาคนจนมันซ้ำพอเพียงนี้
โอ้น้องจ๋าหันหน้ามามองกันหน่อยโอ้น้องจ๋าหันหน้ามามองกันหน่อย ที่จะปล่อยรอยยิ้มส่งไปหา สี่ห้องใจอย่างไรคนเมตตา ปรารถนาให้น้องยาได้ครอบครองใจสี่ห้อง สี่ห้องเปิดหัวใจให้จองรับรองได้เป็นละเนืองเดินนางเด้อโปรดยังหวานซาบซึ้งเป็นของน้องผู้เดียวที่นี่นะรับรองว่าบ่เบี้ยว บ่เบี้ยวให้แห้งเหี่ยวซึมเหงาลองมาเอาเบาร่างซ้อน เป็นคู่ นอนนอกเคียงคู่ เปิดประตูหัวใจให้น้องสมัคร เปิดประตูหัวใจให้น้องสมัครใครจะเป็นคนรักให้รีบมาจับจองเชิญไว้ไว้ใครจะเป็นเจ้าของให้มาสีครอบครองก็สี่ห้องหัวใจไผสนเท้า สนเท้าดีมาจองก่อนมัวไผสนเท้าให้มาจองก่อนมัว เด้อนางเด้อร้องเบิ่งดูผู้รักแท้ขั้นเป็นหน้าว่าจังใด ฝากรักไว้เป็นหนึ่งในดวงจิตบ่ให้นางพะวงคิด หอบรักมา ให้มันกลุ่ม เปิดประตูหัวใจให้น้องสมัคร เปิดประตูหัวใจให้น้องสมัครใครจะเป็นคนรักให้รีบมาจับจองเชิญไว้ไว้ใครจะเป็นเจ้าของให้มาสีครอบครองก็สี่ห้องหัวใจไผสนเท้า สนเท้าให้มาจองก่อนมงไผสนเท้าให้มาจองก่อนมงเด้อนางเด้อร้องเบิ่งดูผู้ฮักแท้ขั้นเป็นหน้าว่าจังใด ฝากรักไว้เป็นหนึ่งในดวงจิตบ่ให้นางพะวงคิด หอบรักมา ให้มัน กลุ่ม
ตามขบวนเรื่องโลกีวิสัยโลกเป็นจังสีดีให้เบิ่งเอา มวลมนุษย์ปุถุชนแบ่งกันเป็นชั้น เลือกศักดิ์ศรีมีขันถือกันเป็นเกียรติฟังแล้วจำชื่อไว้คน นั้นแต่สิถือ ยามถูกเพิ่นบ่ว่าดีมีจังว่าพี่น้องอาวอาเพิ่นเนียงใน ยามเฮาตายบ่มีไผสิคำยามยุงยากกระจาย เฮาเสียวแนวใดแม่นบ่มีแนวใด ไปเฮียนเหนือเฮียนใต้ไปเฮียนใดเขาเว้าพื้นกืนน้ำตามาเป่าเป่า บ่ได้กินหอดเขาบางมืออยู่ทน เพิ่นบ่รู้ตนตาเจียวหัวซาเว้า พากันจำเอาไว้นิทานทำล่ำพิสูจน์บ่แม่นอุปโลกเว้าแปลงพื้นนอกของ สิให้พวกพี่น้องสดับลดคำก่อนพากันสั่งวอนคิดหินตองดูบาง คิดเอ้ย
มาจากไหนครับแม่
มือนี่ก็เป็นมือสันวันดี มือนี่ตั้ง กองสิแห่บวชแล้ว
ครับ
ดีใจบอ
สำหรับตัวขน้องเองมือนี้เป็นมือที่ขน้องดีใจที่สุด ที่ลูกชายคนเดียวของขน้องสิบวชทดแทนบุญคุณพอบวชทดแทนบุญคุณยา ยาดีใจบ่ครับ
ดีใจแห้งบ่คิดว่าสิมีมือนี่ ทุกยากปากหมองบ่คิดว่าสิมีเงินมาซื้อกองบวชให้หลานจักเทีย มือนี่จังใดจังมีบุญวาสนาสิได้เห็นชายผ้าเหลืองหลานโอ้ย เว้ามาอยากให้เด้อดีใจคัก
มือนี้ แม่อย่าเฝ้าไห้เฝ้าห้องดีใจเก็บไว้ในใจยิ้มอย่างเดียวตอนนี้นะขน้องได้จัดกองบวชเตรียมขบวนแห่เรียบร้อยมโหรีปีพาดขน้องไปจัดการ จัดหาวาจ้างมาหมดแล้วครับแม่
เอาไทบ้านที่แม่งก็ลังมาพอแห้งแล้ว
พี่น้องเฮาโฮมตุ่มกันแล้วครับ
ฮอดเลิกงามย่ามดีเอามาลามา
มโหรีตีเป่าขึ้นขบวนนาคมาเร็วๆลาเร็ว
มามามาใกล้ถึงเวลาแล้วให้เด็กหน่อยจัดเตรียม เรียบร้อยแล้ว
แม่ถ้าชื่นชมหลานของแม่เด้อครับ
มาลามาเอานาคออกมาบาทเนี่ย
ขน้องดีใจเหลือเกินครับแม่
ดีดีหลายดีหลาย
แม่ครับ
มาลามา ไปยังน้องเขา ไป มามาจับเอาจะให้นาค ไปอีกละไปอีกให้ฮอดเพิ่นก่อนให้เขาให้สุดขบวนยังค่อยตรง ไปลาไปโอ้ยมวนหลายมวนหลาย ไปเด้อบุญหลายสายเงา แบกได้ดีผู้ มากกัน
ตั้งอกตั้งใจเด้อหล่ะ
ตั้งอกตั้งใจสิได้บวชแล้ว
เอาโอ้ยเอา
อาจารย์มาขี่ไล่คักแท้
โอ้ย เป็นจะได้ละละ
เป็นจังไหน
บ่
โอ้ยมันกับผู้ใหญ่ติลามึงหนักคักติแม่เอาน้ำมาเป่ามันกับแม่
มันผู้ใหญ่ซ่ากันซื้อดอกครับแม่
โอ้ย ลา เป็นจังไหนมึงอ่ะ เป็นจังไหนนะ
เป็นหยังครับยา
ว่าเป็นหยัง
ว่าเป็นหยังเนาะลูกเนาะ
บ่ครับ
โอ้ย
เอา
ใจบ่ดีแต่เนาะฮะเนี่ย
มันบ่เป็นหยังดอกครับแม่
แม่นบ่บุ
แค่ตกจากหลังซื่อๆครับ เพราะว่าน้ำหนักอาจสิซ้ำกันก็ได้ครับแม่
โอ้ยมัน มีไอ้โพดติละ จะให้เอา3 คนซะเนาะ
แม่นครับเอาจังสี่เนาะเฮา ตั้งกองบวชกองเม่งเลยดีบ่ครับแม่
เอาตั้งกองบวชซะละโอ้ย กูละใจบ่ดีเลยได้บานนี่ไป
ปูสาดปูเสือให้
เอาปูสาดมา พอ รอพอพามตัวบานเนี่ย
ปูสาดลง
ปูสาดลง เดี๋ยวจักน้อยพอพามเรากันสิมา รอหมูเพิ่นมาห่ม
เอานาค
กองบวชสะก่อนนางก้อนลูกนางนางนาง รอพอพามจักน้อย นางลูกนางโอ้ยจังแม่นบุญหลายสายเงาค่ะ
มือนี้ก็เป็นมือดีเนาะแม่
รอพอพามได้ลูกเด้อ
ไปลูกหลาไปปานนี้งานบวชเพิ่นสิเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วมา
พี่น้องเขาก็มาตุ่มมาโฮมหลาย
เขาไปแห่แล้วว่าป่านนี้
เฮ้ยเพิ่นสิแห่แล้วล่ะคือใดบุ
สาวมนตาเดินทางมากับป่า
มีคนสิมาโฮมบุญอีกอยู่
หอบเอาสาดกับบอนมา
เชิญเลยเด้อไทยพี่น้อง
วังงานร่วมบุญบวชพี่
เชิญเลยค่ะ
งานบวชเพิ่นแม่ล่ะ
พอแต่มาฮอดที่ เข้าไปนอนยืนน้อมประนมนิ้วอธิษฐาน
ยกใส่หัวซะก่อนลูก ยกใส่หัวซะก่อน
สาธุเด้อ มนตาออกจากบ้านใจจิตจอจอจง ประสงค์โมทนาน้ำส่วนกองบุญ อา
สาธุนำเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอพี่ชายกับน้อง ขอพี่ชายของน้องเจริญธรรมย้ำพำบน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่